เซวาแอมพูผสมดำกำลังมามากๆนี่มันทำให้แบบอุนรู้สึกมั่นใจแบบไม่ต้องแต่งหน้าเยอะแล้วก็หน้าก็แบบมันตึงขึ้นริ้วรอยมันแบบดีขึ้นเยอะมากๆเลยฟ้าเนี่ยถ้าไม่แต่งหน้าเมื่อก่อนนะคะกระอุนจะเยอะกว่าน,นี้มากๆเลยแล้วก็สีเข้มแต่ตอนนี้เนี่ยใช้มาสักพักแล้วมันจางลงนะคะแล้วก็ทำให้แบบผิวหน้าชุ่มชื้นขึ้นเงาขึ้นนะคะถ้าส่องแดดจะเห็นได้เลยว่าหน้ามันเงาเบอร์นี้เลยยอมตากแดดเพราะว่าเรามีตัวช่วยดีนะคะใช้ black e s s e n e เซวาแอมพูผสมดำนะ โสมดำเนี่ยคือมันเป็นโสมที่ธรรมชาติปลูก6ปีจากส่วนอแอกนิกจากเกาหลีต้องอบถึง9ครั้งถึงจะออกมาเป็นสารสกัดเข้มข้นที่เอามาใช้ดูแลผิวหน้าของเรานี่แหละเดี๋ยวคุณจะมีภาพของโรงงานทุกเชื่อใจได้เลยเราการันตีได้เลยว่าเราทําโรงงานดีนักวิจัยดีนักวิกทยาศาสตร์ดีคือทํามา2ปีแล้ว เห็นไหมวุ้นมีเมื่อก่อนวุ้นมีเยอะแล้วเข้มกว่านี้นะคะอันนี้วุ้นคือแบบไม่ได้รองพื้นแต่ว่ามันก็ยังเห็นน,นิดๆอยู่แต่มันน้อยลงจางลงเยอะมากๆผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมันทาให้หน้าเราขาวขึ้นด้วยนะคะจะซื้อที่ไหนดีเซวาแอมพูผสมดำเรามีพาร์ทเนอร์ชิพทั่วประเทศซื้อจากบริษัทเซวาไม่ได้นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยซื้อเซวาแอมพูผสมดำหนึ่งขวด890บาทไปแถมมาสกเซวามาสกชีทปังท่านาทีใช่ไหมตอนกลางคืนแล้วไม่ต้องแบบล้างออกนะคะแกะออกมาปุ๊บ กัระชับมาาของเซวานเนี่ยเชื่อไหมลองแผ่นเดียวเนี่ยรับรองกลับมาซื้อแน่นอนคุณนมั่นใจทุกคนกลับมาซื้อแน่นอนคือมันใช้วันเดียวแล้วมันรู้สึกว่าแบบต้องใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกอยากสวยขึ้นก็ต้องมาซื้อกันนะคะ